สวัสดีครับสวัสดีครับนะมาลุยกันต่อนะครับนะสำหรับ EP นี้ครับเป็นตอนที่3นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะครับกับพระปิดตาธรรมการนะฮะรวยโชคอนันต์นะครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกและอีกเกจิคณาจารย์ชื่อดังครับนะร่วมพุทธาภิเษกบอกเลยนะครับว่านะอีกรุ่นนะสวยจริงๆพี่นะครับ เดี๋ยวครับเรามาเริ่มจากรายการแรกนะรายการที่1กันเลยนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนจำอันดับรายการไว้หรือจำเนื้อจำสีลงยาวไว้ได้นะครับพี่ๆนะกับพี่ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับนะของน้องนะครับใครจะรับนะครับลุ้นละ300 บาทนะครับนะเป็นรายการจองเนื้อนะครับนะแต่มาลุ้นรายการหน้ากากรายการลงยาลงสีครับนี่ฮะรวยโชคอนันต์ครับนะอยากให้พี่ได้มีเก็บไว้พี่นะวาระดีๆแบบนี้นะครับเริ่มจากรายการแรกและรายการที่1ขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เปิดออกมาครับเป็นลายพรางครับเป็นเนื้อทองแดงสวยๆเลขค้นเบอร์164ฮะนี่ฮะเกือบ168เลยพี่นะถ้า168นี่มาเรื่องฮะนี่ฮะรายการนี้เนื้อทองแดงฮะ นี่ครับ เนื้อทองแดงโบราณนะครับผิวองค์นี้สวยมากเลยนะพี่ นะครับ นี่ฮะ ผิวองค์นี้สวยมากครับ ชอบเลยนะครับรายการนี้ผมขอ300 บาทพี่นะลายพรางสีฟ้าครับนี่ สวยจริงครับรายการนี้ครับนะนี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่2ฮะ รายการที่2นะครับเปิดขึ้นมาครับพี่ โอ้โห รายการนี้สวยๆครับเนื้อทองแดงโบราณนะครับรายการนี้นะฮะเดี๋ยวผมดูรายการสักครู่นะเนื้อทองแดงโบราณนะครับติดหน้ากากปอกลูกปืนครับ เลข code number หมายเลข143ครับรายการนี้เนี่ยฮะสวยๆเลยครับลุ้นหน้ากากนะองค์นี้ขอ280 บาทครับ280 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อนะครับกับรายการถัดไปครับรายการที่3นี่ฮะ รายการที่3โอ้โห รายการนี้รายการพรีเมียมฮะ รายการพรีเมียมครับรายการ limited นะฮะ จัดสร้างน้อยครับนี่ รายการ paint เต็มสูบครับพี่ชายนี่ครับ เลข code number นะครับ167ครับโอ้โหใกล้เคียงนะใกล้เคียง168ละรายการนี้พื้น เป็นรายการพื้นม่วงสะท้อนนะฮะนี่องค์ปิดทององค์ปัดทองหน้าหลังครับนี่องค์ปัดทองนะเลข code number 167ครับรายการนี้ขอที่350 บาทพอพี่นะครับขอที่350 บาทพอพี่รายการที่3นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่4ฮะ รายการที่4เปิดขึ้นมาครับพี่เนี่ยฮะ รายการที่4ครับรายการนี้ครับเปิดขึ้นมาเป็นนะฮะเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะฮะลงยาแดงนี่ฮะเนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาแดงสวยๆครับพี่นะฮะ นี่ฮะงามๆนะครับนะ ฮะ EP กันวันนี้ครับจัดให้นะครับนี่ นะ EP เย็นนะ EP เย็นนะฮะนี่ นะครับเอาไป250 บาทพอพี่ยาแดงแรงฤทธิ์ครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่5ครับ รายการที่5เปิดออกมาครับพี่รายการที่เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะ เลข code number นะครับหมายเลข5157ฮะ ลงยาชมพูนะฮะ ลงยาชมพูเรืองแสงครับนี่ฮะ สวยๆครับนี่ นี่ฮะ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้เหมือนเดิมฮะ นี่ฮะ250 บาทครับรายการที่5นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่6ฮะ รายการที่6นะครับขออนุญาตเปิดครับโอ้โหรายการนี้เนื้อทองแดงไม่ตัดปีกเลข code number หมายเลข80นะครับ รายการนี้นะครับเป็นหน้ากากนวะโลหะครับนี่ฮะหน้ากากนวะครับนะรายการนี้ครับขอที่300พอพี่หน้ากากนวะขอที่300 บาทพอพี่นะครับรายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่7ฮะ นะ รายการที่7นะครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับนะ นี่ฮะลงยาไล่สีครับโอ้โหสวยงาม สวยงามให้ดูคุยพื้นนี่คลาสสิกจัดนะฮะ เลขคุณเบอร์110ครับสวยงามมากๆครับพี่นะครับรายการนี้เอาไปเหมือนเดิมครับ250 บาทครับพี่รายการที่8รายการที่7ครับ ต่อมาครับรายการที่8ครับ รายการที่8ครับโอ้โหเปิดออกมาครับรายการที่8เปิดออกมาเป็นนะครับเนื้อทองแดงโบราณหลังพระโพธิสัตว์พังพการครับ นี่ฮะหลังพระโพธิสัตว์พังพการนะครับรายการนี้ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยเนื้อทองแดงนะครับ โบราณครับหลังพระโพธิสัตว์ครับ สวยงามมากๆครับพี่นะ เลขคุณเบอร์140ครับรายการนี้นะหลังโพธิสัตว์ขอที่300บาทนะครับรายการที่8ขอที่300บาทนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่9รายการที่9ครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เปิดขึ้นมาครับ เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับหน้ากากเงินแท้นะฮะ เนื้อทองแดงโบราณหน้ากากเงินแท้ครับ เลขคนเบอร์หมายเลข73ครับรายการนี้ราคาเดิมพี่แบ่งปันให้พี่ที่400บาทนะครับหน้ากากเงินแท้นะครับนี่ ขอที่400บาทนะครับรายการที่9นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่10ฮะ รายการที่10ครับขออนุญาตเปิดครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณหลังปีจอครับ หลังปีจอครับสวยๆครับเนื้อทองแดงโบราณหลังปีจอครับรายการที่10นะครับนะรายการนี้280บาทนะพี่นะหลังปีจอครับสวยๆเลยนะครับนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่11ฮะ รายการที่11เปิดขึ้นมาครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินหน้ากากเงินแท้ครับ เลขขนเบอร์103ครับหน้ากากเงินแท้ครับราคาเดิมพี่ชาย400บาท นะครับแบ่งปันให้400บาทพี่โอ้ยสวยมากซาตินหน้ากากเงินแท้ครับ400บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่12ฮะ รายการที่12อุ้ย รายการที่2มีติดติ๊กเกอร์ครับ รายการที่2มีติดติ๊กเกอร์เอาแล้วครับนะลุ้นนะเป็นรายการเซอร์ไพรส์เลยหรือเปล่า ไม่ใช่ครับติดเฉยๆ <laughs> รายการนี้เนื้อทองแดงซาตินลงยาไล่สีดำประกายนะเลข code number 14156นะ156ครับพี่นะรายการที่12ฮะนี่เอาไปเหมือนเดิมครับพี่ชาย300บาทนะครับ300บาทนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่13ฮะ รายการที่13ขออนุญาตเปิดขึ้นมา13เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้โอ้โห หลังปีละกาครับนะรายการที่หลังปีละกากับเนื้อทองแดงโบราณหลังปีละกาขอ280บาทฮะ280บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่13ฮะนี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดขึ้นมาครับรายการนี้โอ้โห องค์นี้สวยจัด เลขโค้ดเบอร์หมายเลข43ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ลงยารัศมีส้ม องค์นี้สวยนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ ใครจะรับแจ้งได้พี่องค์นี้นะ นี่ครับ นี่ โอ้ยองค์นี้สวยจัดนะครับสวยจัดรัศมี เลขโค้ดเบอร์43เนี่ยฮะรายการนี้ขอ35องค์นี้ขอ35พี่สวยจัดนะครับลงยารัศมีนะครับรายการที่นะฮะ14นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่15ครับ รายการที่15เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนี่ฮะ เนื้อทองแดงผิวลุ้งครับลงยาขาวสวยๆพี่เลขค้นเบอร์40ฮะ รายการนี้เอาไป280บาทนะสีขาว280บาทพอพี่รายการที่15ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการสุดท้ายครับรายการที่6ของ EP นี้ฮะ16ของ EP นี้ครับนะเรามาเปิดกันที่รายการสุดท้ายครับรายการที่16ฮะรายการที่16เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้ โอ้โห รายการนี้ที่สวยเลยครับพี่ชายเนื้อทองแดงปีลุงหลังพญาเสือโคร่งฮะหลังพญาเสือครับโหดพี่รายการนี้เอาไป300บาทพอพี่เอาไป300บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่16ฮะ เนี่ยฮะสำหรับนี้ครับนะมีให้พี่นะครับ16รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านด้วยที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ